นักศึกษาวันนี้เรามาเรียนบทที่ 4 กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์และการวางแผนกระบวนการผลิตกัน ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องบอกก่อนว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์คืออะไรเนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่องความหมายความสำคัญนะคะ แล้วก็เรื่องของกระบวนการผลิตว่ามีลักษณะอย่างไรบ้าง เรามาเชิญดูเนื้อหากันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาที่ต้องศึกษาอันดับแรกเราแบ่งด้วยกัน 2 ส่วน คือเรื่องของการออกแบบและการวางแผนกระบวนการผลิตนะคะ ความหมายแรกของการออกแบบก่อนเราต้องมาศึกษาความหมายของการออกแบบผลิตภัณฑ์ อันที่ 2 ความสำคัญของการออกแบบผลิตภัณฑ์ อันที่ 3 การคัดเลือกผลิตภัณฑ์ ข้อที่ 4 การคิดริเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ ข้อที่ 5 การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ ข้อที่ 6 เป้าหมายของการออกแบบผลิตภัณฑ์ ข้อที่ 7 ระบบการผลิตนะคะ ต่อมาหัวข้อสำคัญของการวางแผนกระบวนการผลิตอันดับแรก เราจะศึกษาในเรื่องของความหมายของการวางแผนกระบวนการผลิต ข้อที่ 2 ความสำคัญของการวางแผนกระบวนการผลิต ข้อที่ 3 เป้าหมายของการวางแผนกระบวนการผลิต ข้อที่ 4 กลยุทธ์ของการวางแผนการผลิต ข้อที่ 5 การวิเคราะห์และออกแบบการวางแผนกระบวนการผลิต ข้อที่ 6 การนำเทคโนโลยีใช้ในการวางแผนกระบวนการผลิต ข้อที่ 7 การวางแผนกระบวนการผลิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อที่ 9 ประโยชน์ของการวางแผนกระบวนการผลิต และสุดท้ายข้อที่ 10 กรณีศึกษา ระบบการผลิตแบบโตโยต้า กุญแจสำคัญของความสำเร็จ นี่คือเนื้อหาที่เราจะศึกษากันนะคะ มาดูตัวแรกเลยคือความหมายของการออกแบบ การออกแบบคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นการออกแบบเครื่องมือ เครื่องใช้ให้มีรูปแบบที่น่าใช้งานนะคะ สะดวกและปลอดภัย มีความเหมาะสมกับการใช้งาน สามารถมองเห็นสัมผัสได้ รับรู้ได้ และส่งผลต่อความพึงพอใจของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมา การออกแบบนะคะ สิ่งที่สำคัญของความสำคัญนั้นอันดับแรกเลยคือ 1. ทำให้เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์เดิมให้ทันสมัยอยู่เสมอ ข้อที่ 2 ทำให้เกิดการแข่งขันระหว่างธุรกิจประเภทเดียวกัน ให้มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายรูปแบบ น่าใช้งาน สร้างแรงจูงใจให้กับลูกค้า ให้มีสินค้าเลือกซื้อได้หลากหลายมากขึ้น และเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ อันดับที่ 3 นะคะทำให้มีกระบวนการผลิตที่มุ่งเน้นคุณภาพตั้งแต่การสรรหาวัตถุดิบ กระบวนการผลิต และออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการรับรองมาตรฐาน ISO 9000 ข้อที่ 4 การสร้างเป้าหมายร่วมกันภายในองค์การ ที่จะมีการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ออกมาโดยให้ผู้คนแสดงความคิดเห็นร่วมกัน ข้อที่ 5 การคิดสิ่งใหม่ให้มีความแตกต่างไปจากเดิม แต่ยังคงคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ไว้และทำให้ลูกค้าจดจำผลิตภัณฑ์นั้นๆ ได้ตลอดเวลา ข้อที่ 6 เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ที่มีความผันผวนทางเศรษฐกิจ หรือสังเกตจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ เราก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของผู้บริโภค และการใช้ผลิตภัณฑ์เดิมๆแต่มีคุณภาพ เพราะลูกค้ายังยึดแบบเดิมๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยนะคะ ต่อมามาดูการคัดเลือกผลิตภัณฑ์บ้าง การคัดเลือกผลิตภัณฑ์อันดับแรก รูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน เช่น เราไปซื้อสมุดปากกาดินสอ อุปกรณ์เครื่องเขียน ทำไมเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ลักษณะแบบนี้ ทำไมไม่เลือกยี่ห้อนี้ ทำไมต้องเลือกรูปแบบแบบนี้เป็นต้น ข้อที่ 2 วงจรผลิตภัณฑ์นั้นประกอบไปด้วย 4 ส่วน ซึ่งจะอยู่ในบทที่ 2 ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ช่วงแนะนำ เจริญเติบโต เต็มโตเต็มที่ แล้วก็ช่วงตกต่ำ แต่ละวงจรของผลิตภัณฑ์ก็มีแบบนี้เหมือนกัน ลักษณะแบบนี้ เพราะอะไร การที่จะโปรโมทสินค้าออกมาได้ ก็ต้องมีการวางแผนการตลาด ให้อยู่ช่วงเติบโตตลาดให้เต็มที่ให้ได้ ให้คนรู้จักสามารถครองส่วนแบ่งทางการตลาดได้ หากเมื่อสินค้าเราอยู่ในช่วงตกต่ำ เราก็ต้องสามารถรีเจ็คสินค้าเราให้ไปอยู่ช่วงแนะนำพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาได้ ข้อที่ 3 การวิเคราะห์ด้วยคุณค่าของผลิตภัณฑ์ เราต้องดูว่ามูลค่าของผลิตภัณฑ์เรามีลักษณะอะไรกำหนดราคาสินค้าให้มีความสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่มากเกินไปหรือไม่แพงเกินไปไม่ถูกเกินไปเป็นต้นนะคะ ต่อมาการคิดริเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ New Product Incentive นะคะ อันดับแรกเลย 1 การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มุ่งเน้นนวัตกรรมใหม่ เช่น ธุรกิจอาหารเสริม ธุรกิจเครื่องสำอาง เป็นต้น ซึ่งคนแต่นิยมบริโภค เน้นด้านการบริโภคทางด้านสุขภาพมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆออกมา เพื่อให้ผู้บริโภคได้เกิดตอบสนองความต้องการและมีความสนใจมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 2 การดัดแปลงหรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้มีความคิดริเริ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่นแชมพูสระผมหรือเครื่องสำอาง ก็จะมีการโปรโมทราคาสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกสื่อโฆษณาต่างๆมากขึ้น อาจจะเปลี่ยนแพ็กเกจหรือเพิ่มสูตรผลิตภัณฑ์นั้นๆออกมา ทำให้ลูกค้าสนใจมากยิ่งขึ้นเป็นต้น ข้อที่ 3 การลอกเลียนแบบผลิตภัณฑ์ เช่น ธุรกิจเครื่องสำอางเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า เป็นสินค้าที่สามารถก๊อปปี้หรือเราไปซื้อสินค้าก๊อปปี้มาเป็นต้น ก็ลอกเลียนแบบสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ ต่อมาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยเราจะต้องพิจารณาขั้นตอนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. การมีระบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 การคิดหาข้อมูล เราต้องมีการ survey ทางการตลาด หาข้อมูลผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา เพื่อจะมา เป็นขั้นที่ 2 คือการสรุปผลด้านความคิดว่าเราได้อะไรจาก การไปหาข้อมูล สำรวจข้อมูล และเราจะได้ผลจากขั้นที่ 3 คือการทดสอบกระบวนการคิดที่พัฒนามา โดยการทดสอบกระบวนการ พฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยยิ่งดีใหญ่ ก็ส่งผลถึงขั้นที่ 4 คือการพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาด โดยมีการทดสอบทางการตลาดด้วยนะคะ มีการวางแผนการตลาดกำหนดราคากำหนดกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจะนำมาที่ขั้นที่ 5 คือการวิเคราะห์ธุรกิจ ว่าเราควรอยู่กลุ่มเป้าหมายของธุรกิจเราเป็นเป้าหมายตัวไหน และเราก็จะมาขั้นที่ 6 คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย เพราะเราได้นำมาปรับปรุงกระบวนการแล้วนะคะ เราก็จะพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น สามารถตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภคได้ แล้วก็มาถึงขั้นที่ 4 คือการทดสอบตลาด คือการวางขายทางการตลาดเลยทำให้ผู้บริโภคได้รู้ว่าอ๋อสินค้ามาใหม่นะ เป็นการทดสอบพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยว่าสามารถซื้อแล้วมาซื้อซ้ำไหมหรือมีการบอกต่อหรือมีการแชร์ข้อมูลไหมเป็นต้นทำให้ทราบถึงยอดขายของเรา และขั้นที่ 8 ก็คือการดำเนินงานและติดตามผลจากการทดสอบตลาดนี่แหละค่ะ เพื่อได้เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างมีระบบ ที่ 2 ก็คือการมีหน่วยงานสำหรับพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยมีวิธีการด้วยกัน 3 วิธี คือวิธีที่ 1 การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานภายในและภายนอก อาจจะมีหน่วยงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ คืองานวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ที่เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกิดสิ่งแปลกใหม่ สร้างนวัตกรรมโดย หรืออาจจะให้หน่วยงานภายนอกมาช่วยคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์เกิดขึ้น ข้อที่2นะคะ วิธีที่ 2 การให้ใบรับรองการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากหน่วยงานอื่น เพื่อเป็นการันตีคุณภาพและความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และข้อที่ 3 การมีทีมวิจัยและพัฒนา เพื่อออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมา จากอาจจะมีแพ็กเกจหรือมีรสชาติหรือมีลักษณะผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างไปจากเดิมเป็นต้นนะคะ ต่อมามาดูเป้าหมายการออกผลิตภัณฑ์บ้าง เป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ มีวิธีการดังต่อไปนี้ 1. การออกแบบให้ได้มาตรฐาน โดยเกิดการยอมรับ อย.มอกแน่ที่เราซื้อ แล้วเราก็ต้องเลือกดูผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้ 2. สะดวกในการใช้งาน 3. สวยงามและแข็งแรง ข้อที่ 4 มีความปลอดภัย ข้อที่ 5 ต้นทุนและการกำหนดราคา จะต้องมีความเหมาะสมกับตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆ ข้อที่ 6 การนำระบบสารสนเทศเข้ามาช่วยในการออกแบบ เพื่อให้ง่ายขึ้นและรวดเร็วนะคะ ข้อที่ 7 กระบวนการผลิตโดยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุม เพื่อให้ได้มาตรฐานและสามารถตรวจสอบติดตามผลได้ ข้อที่ 8 การบำรุงรักษาและการซ่อมแซม สามารถตรวจเช็คอุปกรณ์ในการออกแบบได้ เพื่อสามารถมาซ่อมแซมบำรุงได้ ข้อที่ 9 การวิเคราะห์คุณค่าที่ได้รับ เมื่อเราได้ออกแบบผลิตภัณฑ์แล้ว คุณค่าที่ได้รับนั้นพึงพอใจกับผู้บริโภคมากน้อยเพียงไร และข้อที่ 10 ระบบการขนส่ง เราก็ต้องมีระบบการขนส่ง จากต้นทางไปยังปลายทางอย่างชัดเจน ผู้จำหน่ายสามารถกระจายสินค้าไปยังผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว และข้อ 11 การออกแบบที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม คืออะไรคะ คือการออกแบบออกมาแล้วสามารถย่อยสลายกับสิ่งแวดล้อมได้อายุสั้น สามารถนำมาใช้ได้เป็นต้น ข้อที่ 12 การลดใช้วัสดุสิ้นเปลืองให้น้อยลง สามารถนำมากลับมารียูสหรือใช้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ และสามารถใช้วัสดุซ้ำๆได้อีกครั้งด้วยนะคะ ต่อมามาดูระบบการผลิต ระบบการผลิตที่เราเคยพูดแล้วในบทที่ 2 ก็คือในเรื่องของปัจจัยนำเข้า input นะคะ กระบวนการคือ process ปัจจัยนำออกก็คือ output ระบบการผลิตนั้นจึงแบ่งด้วยกัน 2 ประเภท คือแบบต่อเนื่องและไม่ต่อเนื่อง ระบบการผลิตแบบต่อเนื่องก็คือการผลิต เช่น อาหาร เครื่องดื่มสำเร็จรูป เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นต้น ระบบการผลิตแบบไม่ต่อเนื่องจะเป็นลักษณะของเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้านหรือเครื่องใช้สำนักงาน อันนี้จะต้องมีการรอคำสั่งซื้อจากลูกค้าก่อน ว่าต้องการแบบไหน เพราะว่าความแตกต่าง ความต้องการของผู้บริโภคมีความแตกต่างกัน จึงต้องรอคำสั่งซื้อก่อนนะคะ ต่อมาเรามาดูความหมายของการวางแผนกระบวนการผลิตบ้าง การวางแผนกระบวนการผลิตหมายถึงเป็นการวางแผนขั้นตอนการผลิตอย่างมีระบบตั้งแต่การสรรหาวัตถุดิบเข้าสู่กระบวนการและสิ้นสุดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทันเวลาที่กำหนด และจะต้องมีการวางแผนเครื่องจักรวัตถุดิบแรงงานให้มีความเหมาะสมและสมดุลกับกำลังการผลิต ต่อมาความสำคัญของการวางแผนการผลิตบ้าง 1. มีการวิเคราะห์และออกแบบระบบการผลิต ให้ได้มาตรฐาน ข้อที่ 2 สามารถตรวจสอบกระบวนการและขั้นตอนการวางแผนกระบวนการผลิตได้อย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 3 สามารถระบุปัจจัยนำเข้ากระบวนการไปสู่สิ้นสุดการดำเนินงาน คือปัจจัยนำออกได้ตามเป้าหมายที่องค์การกำหนดไว้ ข้อที่ 4 ควบคุมกระบวนการผลิตให้สมดุลกับแหล่งวัตถุดิบ และคลังสินค้า รวมไปถึงการส่งมอบสินค้า ข้อที่ 5 องค์การต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ให้มีความรู้ความเข้าใจเชี่ยวชาญในงานที่ทำมากยิ่งขึ้น ต่อมาเป้าหมายสำคัญของการวางแผนการผลิตนะคะ ตัวแรกทำให้ทราบการประเมินกำลังผลิตที่ชัดเจนขึ้น ข้อที่ 2 มีทรัพยากรความต้องการกำลังผลิตและสำรวจความต้องการอย่างชัดเจน ข้อที่ 3 สามารถนำมาวิเคราะห์คาดการณ์ในอนาคตของกำลังผลิตเพื่อเกี่ยวข้องกับการขยายโรงงานได้ ข้อที่ 4 การวางแผนกระบวนการผลิตต้องมีความสำคัญกับวัตถุดิบคลังสินค้าและการส่งมอบให้กับลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 5 สามารถสร้างทางเลือกที่เหมาะสมนำมาปรับปรุงให้เข้ากับกระบวนการผลิต ข้อที่ 6 สามารถควบคุมกำลังการผลิตให้สมดุลกับความต้องการของกำลังซื้อของลูกค้า ข้อที่ 7 หากองค์กรมีการวางแผนการผลิตที่ดี มีการนำเครื่องจักรอัตโนมัติเข้ามาพัฒนาระบบการทำงานแล้ว ก็สามารถดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูงสุด ข้อที่ 8 การกำหนดความต้องการของกำลังการผลิตทั้งระยะสั้นและระยะยาวให้มีความสมดุลกับความต้องการของลูกค้า นี่คือเป้าหมายของการวางแผนกระบวนการผลิตนะคะ ต่อมามาดูกลยุทธ์ของการวางแผนการผลิตบ้าง อันดับแรกเลย 1. กลยุทธ์เน้นกระบวนการ เช่น การทำเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านหรือเครื่องใช้สำนักงานจะต้องมีกระบวนการที่ชัดเจน เพราะต้องรอคำสั่งซื้อจากลูกค้า ข้อที่ 2 กลยุทธ์การทำซ้ำๆ เช่น อุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ อาหารและเครื่องดื่มและอื่นๆ เป็นต้น อันนี้ทำซ้ำๆได้เพราะมีกระบวนการผลิตมาก ข้อที่ 3 กลยุทธ์เน้นผลิตภัณฑ์หรือสินค้า เช่น เครื่องปั้นดินเผาหัตถกรรม สิ่งประดิษฐ์จักสานหรือเพชรอัญมณีเป็นต้น ข้อที่ 4 เน้นลูกค้าและผู้นำปัจจัยการผลิต เป็นการเน้นคุณภาพและการส่งมอบได้อย่างรวดเร็ว ต่อมามาดูการวิเคราะห์และการออกแบบกระบวนการผลิตบ้าง สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาปัจจัยที่สำคัญเลยคือ 1. ตารางการทำงาน เราจะต้องมีตารางการทำงานที่ชัดเจนนะคะ เราจะได้รู้ว่าควรออกแบบกระบวนการผลิตช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ 2. แผนกำลังการผลิต เราจะต้องมีการวางแผนกำลังการผลิตแต่ละช่วงหรือแต่ละไตรมาสด้วย ข้อที่ 3 ความต่อเนื่องในการผลิต เราก็ต้องระบุความต่อเนื่องของการผลิตในแต่ละช่วงอีกเช่นกัน เพื่อให้กระบวนการผลิตนั้นไม่หยุดชะงัก ข้อที่ 4 คลังสินค้าและการจัดเก็บ จะต้องมีความสอดคล้องกับกระบวนการผลิตและคำสั่งซื้อ เพื่อไม่ให้มีคลังสินค้ามากเกินไป และลดต้นทุนในการจัดเก็บสินค้า ข้อที่ 5 การพยากรณ์การผลิต เราต้องมีการพยากรณ์ล่วงหน้าว่าควรผลิตเท่าไหร่ให้สอดคล้องกับกำลังซื้อของผู้บริโภค และสุดท้ายการส่งมอบให้ทันเวลา ก็คือจะต้องผลิตเสร็จแล้วลูกค้ามีออเดอร์ เราก็ควรส่งมอบให้ทันเวลาตามที่กำหนดของลูกค้า ไปการวางแผนกระบวนการผลิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเลย เช่น ที่ยกตัวอย่างเลย 1. การวางแผนกระบวนการผลิตที่ต้องใช้น้ำ เราก็ต้องมีการวางแผนกระบวนการผลิตอย่างชัดเจน มีเครื่องคัดกรองหรือกรองน้ำก่อนที่จะไปสู่สังคมภายนอกสู่ชุมชนเป็นต้น ข้อที่ 2 การวางแผนกระบวนการผลิตที่มีผลกระทบต่อทางเลือกในการใช้เสียง องค์กรที่มีกระบวนการผลิตใช้เสียงมากๆ ก็จะต้องมีห้องควบคุมเสียง เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมภายนอก ข้อที่ 3 การวางแผนกระบวนการผลิตที่ใช้แสงสว่างในการดำเนินการผลิต เราก็ต้องมีห้องควบคุมแสงเช่นกัน เพื่อและพนักงานที่เข้าไปควบคุมกระบวนผลิตจะต้องมีชุดควบคุมแสงตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อพนักงานด้วย ข้อที่ 4 การวางแผนการผลิตที่มีผลกระทบต่ออากาศ อันนี้โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ก็ต้องมีเครื่องกรองอากาศก่อนที่จะระบายไปสู่ชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมภายนอก ข้อที่ 5 การวางแผนกระบวนการผลิตที่เน้นประหยัดพลังงาน เดี๋ยวนี้ก็เริ่มใช้โฮมโซลาร์เซลล์พลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานจากกังหันลมหรือน้ำเข้ามาประหยัดพลังงานในองค์กรมากยิ่งขึ้น และข้อที่ 6 การวางแผนการผลิตที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์สำนักงานหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น การปรับเปลี่ยนจากหลอดไฟธรรมดาให้เป็นหลอดไฟประหยัดพลังงาน การประหยัดพลังงานโดยใช้ระบบแสงอาทิตย์ หรือการเปลี่ยนอุปกรณ์สำนักงานใหม่หมด หากส่วนไหนไม่ได้ใช้ก็สามารถดับได้ใช้เฉพาะส่วนแผนกนั้นๆ เพื่อประหยัดพลังงานให้กับองค์กรไม่ทำลายทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อมาสุดท้ายละก็คือ ประโยชน์ของการวางแผนกระบวนการผลิตสิ่งสำคัญเลยก็คือ 1. หลักที่มุ่งเน้นการวางแผนกระบวนการผลิตเข้ามาใช้ในการควบคุมการทำงาน 2. สามารถนำข้อมูลที่ได้จากระบบสารสนเทศ เข้ามาควบคุมกระบวนการผลิตนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุ แนวทางในการแก้ไขได้ ข้อที่ 3 สามารถกำหนดทางเลือกหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การวางแผนการผลิตได้ ข้อที่ 4 ติดตามผลและประเมินผลขั้นตอนต่างๆ ของการวางแผนกระบวนการผลิตได้เสมอ ข้อที่ 5 ช่วยการพยากรณ์กำลังการผลิต และทำการวางแผนกระบวนการผลิตให้มีความสมดุลกับกระบวนการผลิตอื่น และ 6 สามารถควบคุมปัจจัยการผลิตให้มีความผันผวน จากความต้องการของลูกค้า จากผู้ขายกับปัจจัยการผลิต หรือสภาพแวดล้อมของธุรกิจได้ อันนี้เราต้องควบคุมให้ได้นะคะ ต่อมาเรามาดูกรณีศึกษากันบ้าง เรื่องของระบบการผลิตแบบโตโยต้าเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ สิ่งสำคัญที่โตโยต้าประสบความสำเร็จ และสามารถดำเนินธุรกิจมาได้จนถึง 50 ปีแล้ว และก้าวต่อไปคือการนำระบบโตโยต้าหรือ Toyota Production System เรียกย่อๆว่า TPS ซึ่งประกอบไปด้วย 2 เสา เสาที่ 1 คือระบบการผลิตแบบ just in time เป็นการผลิต ในจำนวนที่ต้องการในเวลาที่ต้องการ เพื่อไม่ให้มี จำนวนของสินค้าคงคลัง หรือ มีแต่เหลือน้อยที่สุด ผลิตอะไรก็ได้ตามออเดอร์ของลูกค้า แล้วก็ให้เหลือให้น้อยที่สุดเพื่อป้องกันสินค้าค้างสต็อก ป้องกันการจัดเก็บรักษาที่ต้องดูแลเป็นค่าใช้จ่าย ข้อที่ 2 เสาที่ 2 ก็คือจิโดกะ เป็นการควบคุมแบบอัตโนมัติ โดยโตโยต้านั้นก็ใช้ในระบบของ ไคเซนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เรื่องของ just in time ที่กล่าวมาเสาแรก เสาที่ 2 ก็คือจิโดกะในการควบคุม โดยโตโยต้านั้นสิ่งที่สำคัญเลยก็ต้องเน้นในเรื่องของ productive quality แล้วก็ cost คือต้นทุนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของ target ของ Toyota สิ่งที่สำคัญที่ Toyota และมุ่งเน้นเลยคือการทำ Toyota Production System หรือเรียกย่อๆว่า TPS ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการบริหารงาน ซึ่งจะส่งผลต่อกุญแจสำคัญของความสำเร็จของ Toyota ได้นะคะ ต่อมา หลักสำคัญของ TPS นั้นเกิดจากอะไรล่ะคะ ที่ต้องตระหนักและใส่ใจอยู่เสมอ 1. ต้องช่วยกันขจัดความสูญเปล่า ข้อที่ 2 ความสูญเปล่าไม่จำเป็นต้องมีมูลค่า ข้อที่ 3 ต้องผลิตสินค้าด้วยคุณภาพที่ลูกค้ามีความสุขในการใช้สินค้า และข้อที่ 4 การสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า นี่คือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนความสุขของโตโยต้า เป็นไงบ้างคะ ในภาพรวมของการนำระบบ TPS ของ Toyota มาใช้ เป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้ Toyota ประสบความสำเร็จได้นะคะ สุดท้ายนะคะสำหรับเนื้อหาในบทที่ 4 ในเรื่องของการออกแบบและการวางแผนกระบวนผลิตภัณฑ์ นักศึกษาได้เข้าใจแล้วว่าลักษณะของการออกแบบผลิตภัณฑ์หน้าตาเป็นไงบ้าง และกระบวนการผลิตเราต้องให้ความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็มีแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 4 คำสั่งให้อธิบายตามโจทย์ที่กำหนดให้ในหน้า 131 ถึง 133 นะคะ คราวนี้หากนักศึกษามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้เช่นเดิม ทางไลน์กลุ่มไลน์ส่วนตัวหรือแชทข้อความมา หากสงสัยอีกหรือไม่เข้าใจอีกก็โทรสอบถามอาจารย์ได้นะคะ และอาจารย์ก็รบกวนให้นักศึกษา ไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือวิชาการจัดการการผลิตและการดำเนินงานเพิ่มเติม แล้วก็ไปไฮไลท์ตามหัวข้อใน PowerPoint ที่อาจารย์พูดไว้แล้ว ไปไฮไลท์ในหนังสือด้วย เพื่อจะได้ง่ายต่อการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณนักศึกษาทุกคนค่ะ ขอจบ การนำเสนอในบทที่ 4 ให้กับนักศึกษานะคะ ขอบคุณค่ะ